พี่ผมจะโทรหาชายแล้วแล้วเกรงใจ พี่ผมจะโทรหาชายแล้วพี่เกรงใจ
วันนี้เขาเลือก
อ๋อพี่เคยโทรคุยไว้แล้วใช่ไหม
นายก แล้วก็สทนะคะวันนี้
พี่ผมก็ไม่ใช่มีใครน้อง มีอยู่นี่มาเจอน้องเขา
อืม
นี่มาเจอน้องเขาคนเดียว
ก็เลือกตั้งนะคะนี่ รับเลือกตั้ง
ถ่ายรูปไม่ค่อยขึ้น
เลือก เลือกใครนะคะ ดูเอาเองนะคะ บรรยากาศนะคะ บรรยากาศเลือก ที่เทศบาลนะคะ รับเลือกตั้ง บรรยากาศนะคะ วันนี้
ชายชายไม่ต้องแล้วเนี่ยมีนะ ได้ใช่